ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นิมเฟียยืนเลนนะ ทำ damage หนึ่งแสนจะมาเล่นให้ดูนะครับ ไอเทมที่ใช้ก็ตามนี้นะครับ เป็นแว่นสองอันแล้วก็ Score Shield นะครับ ที่เอาไว้ทำแต้มเนาะ ส่วนการอัพ skill นะครับ ก็อัพไปที่ Magical Fire นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็จะเป็น Dancing Kiss นะครับ เป็นท่าดูดเลือดเนาะ เป็นท่าเอาไว้แบบยืนสู้นะเราไปดูกันเลยนะครับผม เริ่มเกมนะครับ เราก็จะไปที่เลนบนเนาะเออไปเลนบน แล้วก็อัพ Swift นะครับ เป็นท่าดาวเนี่ย ตาดาวไปนะ แล้วก็เกมนี้ก็ต้องบอกว่า sup ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่เก็บ creep เลยสักตัว แล้วเราก็จะเวลเลเวลสี่ได้เร็วขึ้นนะครับ พอเวลสี่ได้เร็วขึ้นเราก็จะเก่งนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก่งต้นเกมมากๆ พอเลเวลสี่แล้วก็จะไล่ฆ่าได้สบายเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะเกมนี้ ก็ปูตัวแรกไม่เขาไม่ได้มาแย่ง อีกฝั่งน่าจะแบบมีตัวหลุดเนาะ หรือไม่ก็มาแค่คนเดียว มารอดูกันนะครับ นี่ครับ คือเขาไม่รัด พอเราเวลสี่ก่อนปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเริ่มสู้ได้ละ ทีนี้เห็นเขาหลุดตำแหน่งผมก็ไล่ฆ่าเลยนี่ ท่าสองเป็นท่า slow เนาะ เออ เราก็ slow แล้วก็ skill หนึ่งแรงเราแรงมากเลยนะครับ ถ้าเรากระโดดไปหาอีกฝั่ง แต่ทีนี้ปิกาจูกลับไปฟาร์มแปลว่ามีคนหลุดนะ คนหนึ่งน่าจะหลุดช่วงต้นเกม หรือไม่ก็โหลดช้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สบายเลยทำคะแนนไป ยี่สิบสี่ คะแนน แต่ตอนนี้นะครับเวลา เก้า นาทีเนาะ เราก็จะกลับมาฟาร์มปูก่อนเนาะ ปูจะเกิดตอน เก้า นาทีหลังป้อมนะ เราทีนี้ แปด นาที ห้าสิบ เราก็ไปดูผึ้งนะ ผึ้งเกิด แปลว่าผึ้งเกิดนั่นแหละ เออ อ่ะ ไปดูกันต่อ แล้วแต่ว่าเราการอัพ skill นี้มาเราจะแย่งผึ้งได้ยากหน่อย เขาเลยได้คะแนนไปเยอะเลย แต่ว่าไม่เป็นไร เราก็ฆ่าเขาคืน โอเคนะครับ นี่ก็ Score Shield มาเพราะเหตุนี้นะ ก็คือกลับมาทำคะแนนหน้าป้อมรัวๆเลยนะครับ เขาก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ อี วี เพิ่งมา น่าจะเพิ่งโหลดเสร็จเนาะ โหลดช้า ใครที่โหลดช้าๆนะ แนะนำให้ซื้อเครื่องที่แบบอ่านตัวอ่านเร็วนะครับ แบบพวก ROM เยอะๆ ก็คือแบบอ่านข้อมูลเร็วก็จะโหลดเร็วนะครับ จะได้แบบไม่เสียเวลาในการเล่นเกม ทำให้เราแบบไต่แรงแบบชิวๆนะ โหลดเกมได้เร็วๆ อ่า เราเห็นอะไรแวบๆ อ่า อยู่ในป่าเรียบร้อยสิครับ ต่อให้ปิกาจู ปิกาจูช่วยอะไรได้ไหม ปิกาจู อ่า เลือดน้อยไม่สนครับ บวกต่อครับ ถึงกับต้องหนีนะครับ โอเค แปลว่าเรานี่โหดในระดับหนึ่งนะ เลเวลหกเท่าเขาด้วย แล้วเขาไปฟาร์มป่ามา จังหวะนี้ผมต้องกลับไปเติมเลือดก่อนเนาะ แล้วเพื่อนไป ดังหน้าป้อม ไม่รู้ดังได้ไหม น่าจะดังไม่ได้นะคะแนนไม่ขึ้น แถมตายด้วยเออ ไม่เป็นไรนะครับเรายังอยู่ โหเขามาสามตัวเนาะเขาเลยไม่ไหว นกเมื่อกี้ทารอนเฟรมไม่ไหวนะครับ เราก็เก็บนะ สบายนะหนีหมดเลยนะครับทุกตัว อ่าบิกาจูหลุดตำแหน่งแล้วจังหวะนี้ตามไปครับเนี่ย skill ตอนเรายิงไฟไปนะครับลูกแรกๆมันจะแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นแบบใช้เปิดนี่ เกือบตายตัวบางๆนี่เกือบตายแน่นอน อ่ะแล้วก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ จริงตอนนี้เจ็ดนาทีเนี้ยก็คือ เต่าจะเกิดนะเดนดิวจะเกิดแต่ว่าเราไม่ไปนะครับเพราะว่าเราแบบยืนเลนแบบชนะ นี้เราก็โดดไปข้างหลังเขาแล้วก็ทำคะแนนแบบชิวๆเขาอยู่คนเดียวเขากันไม่อยู่อยู่แล้วนะ อ่ะเราก็ฆ่าเขาจะฆ่าได้ป่ะ ตอนนี้ก็ถือว่า เล่นชิลมากนะครับเพราะว่ามีคนแบบต้นเกมแบบไม่ได้เข้ามานะอันนี้ rank master นะครับเพราะฉะนั้นแบบการพลาดนิดเดียวเนี่ยโดน ยาวเลยครับนะแล้วเพื่อนเราก็ ลัดเล่นดิวได้ก็โอ้โหได้ทั้งเลเวลนำอะไรนำสารพัดนะครับตอนนี้เราเล่นสบายแล้วเราแทบจะแบบ ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ ดังชิวๆครับแล้วก็กลับไป จังหวะนี้ผมคิดว่าแบบกระโดดทันนะเขายิงอันนี้มาเขาวิ่งไปก็ได้ แล้วเขายังจะเดินมาอีกก็ตายสิครับจังหวะนี้เราเลเวลเก้าเขาเลเวลหกเท่านั้นนะครับ เลเวลนี่มีผลเหมือนกับของนำของเกมอื่นๆเลยนะแต่เกมนี้มันไม่มีของนำไงก็เลยวัดที่เลเวลเนาะค่า stat ก็จะเพิ่มขึ้น อ่ะแล้วก็ ไปฟาร์ม จังหวะนี้น่าจะต้องไปที่ไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ ล็อบทอมนะชื่อ อ่า แต่เราแบบ เรารอเพื่อนเนาะเราก็เลยแบบถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับแล้วพอเพื่อนมาเราค่อยไปเข้าเออ ตานี้นะครับ ถ้าเขาดังไว้แล้วนะเราก็ไม่เสียเวลาไปรอเขาตอนดังนะมันจะเป็นเหมือนเป็นอมตะกันซีซีเลยนะถ้าดังได้ แล้วก็ ไปเล็งเป้าหมายอื่นเนาะ เนี่ยแล้วสุดท้ายเขาก็เข้ามาตายทีละตัวทีละตัว เออเราก็เก็บคะแนนนะครับ เกมนี้ชิวๆนะครับชิลมากเลย เพราะว่าแบบต้นเกมเราแบบได้เยอะแล้วทีนี้เราก็เล่นสบายแล้ว ต้นเกมนำนะ อ่ะมาดูจังหวะนี้นะครับนี่เปิดอันติแล้วนะครับเนี่ยปิกาจู ปิกาจูป่านี้แบบ เบามากนะครับ บอกไปเลย มันเป็นตัวแบบเอาไว้ยืนเลนป้องกัน เอามายืนป่า น่าจะยากอันนี้ผมคิดว่าแบบ ไอตัวนั้นมันเข้าป้อมไปแล้วนะไอลอตทอมเนี่ย เออเราก็เลยเออดังไม่ได้ไม่เป็นไรถอยก่อนนะครับ ไม่ได้แล้วก็มาข้างล่าง นะ ตอดตอดไปก่อน ตานี้นี่ บานะนี่ไม่น่าเกิดแล้วครับ <laughs> โดนกดยับยับเลยอ่าเรากด ulti ไปแล้ว ให้เพื่อนเก็บคะแนนอ่าเราก็ดังครับ ตอนตอนดังที่เพื่อนดังเร็วนี่เพราะว่าแบบคนที่มีคนช่วยดังเนาะ บางคนยังไม่รู้นะก็คือตอนดังถ้าเราไปยืนอยู่ช่วยอยู่ในที่ดังเนี่ยเราก็เพื่อนก็จะดังเร็วขึ้นนะครับ ก็อยู่สามคนเมื่อกี้ก็ดังแป๊บเดียวนะครับ อ่ะ ตานี้จะตายไหมอ่า เรายังไม่ตายเลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมดูเลือดขนาดนี้ยังไม่มีใครมาไล่ฆ่าเราเลยอ่ะปิกาจูอยากจะลองแย่ง เต่านะครับแต่ว่าฆ่าครับ เกิดมาฆ่าครับ damage เราเยอะอันนี้ก็ตายครับเออ ไม่ต้องเล่นอ่าจังหวะนี้ไปแล้วกดฟิกวิ่งตาม เรียบร้อยครับ สี่ลุมหนึ่ง <laughs> ห้าวไปหน่อยนะจังหวะนี้ จริงๆพอได้แล้วก็ต้องรอเพื่อนสักนิดหนึ่งเนาะให้เพื่อนเปิด ตัวเราแบบมันเราเราเป็นตัวแบบที่โซโล่เก่งนะครับแต่ถ้าไปอยู่แบบหมู่แบบอย่างนี้แบบเมื่อกี้นะครับก็ skill มันจะเข้าแบบ ไม่เยอะเนาะ skill มันเป็นแบบใส่แบบ skill แบบใส่แบบตัวเดียวเนาะอ่ะเราก็กลับไปที่เลนบนเนาะไม่เป็นไรเกมแบบนำมากแล้วนะครับแค่อย่าพลาดตอนจบนะ ตอนนกสายฟ้า thunder ดังไปแล้วไม่เป็นไร อันนี้ก็แย่งตัวนี้กันโอ้โหแต่เพื่อนเข้าสวยมากเลยครับเปิดไปที่ตัวบางๆได้นี่ก็คือจบแล้วเนี่ยตัว damage เขาไม่มี ปิกาจูกะจะคิดว่ากด ulti แล้วโดน อ่ะเรามีเยอะมากเลยตอนนี้บอกเลยว่าสบายครับ แถมมีตัว sup ด้วยคอย heal ให้เราอ่ะไปเติมเลือด แล้วก็กลับไป จังหวะนี้ครับ เราเก็บคะแนน อ่ะเราไปช่วย กันเพื่อนนะ กันไม่ให้มันเข้ามาแต่ว่าเขากด ulti นะก็ ไม่เป็นไร เรายังได้ตัวนี้มาอยู่แล้วก็เก็บไปเขาเข้ามาตายทีละตัวนะ จังหวะนี้ก็คือ เพื่อนเก็บหมดครับ ก็คือเราเล่นสบายแล้วละเกมแบบนำขาดมากเลยตัวทีมเขาแบบตัว late game แบบยังไม่เกิดนะครับ อ่า สบายครับชิวๆ ทำ damage เนี่ย ปิกาจูก็โดนทีเดียวครึ่งหลอดแล้วครับเนี่ย ถ้ายืนสู้ อ่าบานาเขาเลเวลสิบสองแล้วนะไปฟาร์มมานะ หลังจากที่โดนกดมายาวๆ นาทีสุดท้ายนะครับสองนาทีสุดท้ายคะแนนจะคูณสองนะ อ่าบานะยืนสู้กับผมนะครับหนึ่งหนึ่งต้องหนีนะครับ อ่าเราชนะสบาย นี่ขนาดเขาอยู่สามตัวเขาก็ยังทำอะไรเราไม่ได้นะก็ถือว่า เออ ตอนนี้ทีมเขาแบบไม่ค่อย มีตัวต่อ damage กันนะ อ่าตอนนี้เงียบๆครับ ไม่มีใครมาครับ เนียนๆไป หนึ่งร้อยคะแนนนะครับ ถ้าเราดังได้ อ่าเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยคะแนน คะแนนเรานี่นำโด่งนะครับ เราก็กลับไปที่ นกสายฟ้า Thunder Zapdos นะครับ เจอปิกาจูก็ทีเดียวครับ ครึ่งหลอดเมื่อกี้หายไปเลย อ่าตอนนี้ทุกคนมาออที่ ความหวังสุดท้ายของทุกคนนะครับ ถ้าเรา ไม่เสียเราก็ ชนะแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่าอีกฝั่งกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ มาคอยดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะ แต่เรากดมาตั้งแต่ต้นเกมเนาะเราน่าจะได้นะครับ เรียบร้อยครับ เก้าสิบสาม คะแนน กดไลค์ให้ทุกคนนะครับ เราไปดู damage กันตอนท้ายเกมนะครับ อันนี้กดมาใน rank Master เนาะ Master Master ต้นๆนะครับ ไปดู damage นะครับ น่าจะทำได้เป็นแสนเลยนะครับ ก็เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้ทุกคน ฝึกเล่นเนาะ เป็นตัวที่เก่งนะ ขนาดโดน nerf แล้วก็ยังเก่ง อ่า อ่า damage เป็นแสนนะครับ คะแนน เอ็ม วี พี เก้าสิบสาม คะแนนนะครับ ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม